สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ PUHCG นะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องการตั้งความเร็วของการแพนศูนย์เล็งของเราไปทางซ้ายทางขวานะครับ แล้วก็การกดปืนที่ไว้สู้กับ recoil ของปืนนะครับ แล้วก็การตั้ง gyro ก็คือการเอียงโทรศัพท์ แล้วก็น่าจะหันตาม ทีนี้เรามาดูว่า มันตั้งกันตรงไหนนะครับ เข้าไปที่ปุ่มเฟืองมุมล่างขวาเนี่ยนะครับ แล้วข้ามไปที่ความไวนี่เลยนะครับ ตัวนี้จะสังเกตได้ว่า มันจะมีอยู่สามระดับนะครับ ต่ำกลางสูง นะครับ ตัวนี้ ก็สำหรับบางคนที่ไม่ซีเรียสนะครับ ก็ ใช้ตัวนี้ไปได้เลยอันที่เหมาะกับเรานะครับ ก็ลองดูว่าอันไหนที่เหมาะ แต่ จะดีขนาดไหนถ้าเราหันกล้องไปแล้วศูนย์มันตรงเป้าตลอดเวลา นะครับ ก็คือการตั้งความไวให้มัน เหมาะสมกับเรานะครับ ก็อันนี้มันขึ้นอยู่กับ ว่าเราใช้เครื่องรุ่นไหนเราถนัดแบบไหนนะครับ ก็จะเป็นของใครของมัน อันนี้ก็จะต้องตั้งให้เหมาะสมกับตัวเอง นะครับ ทีนี้ตั้งยังไง อ่าเราลองไปตั้งกันดู การตั้งเราจะเข้าไปตั้งที่ห้องเทรนนิ่งนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้ หยิบของที่จะต้องใช้มาแล้วนะครับ เราก็จะมี ปืนมาสักกระบอกหนึ่งแล้วก็ กล้อง Red Dot คูณสองคูณสี่คูณหกนะครับ เราก็มาลองยิงดูเลยนะครับ อันดับแรกเราต้องไปปิดไจโรก่อนนะครับ จะได้รู้ว่า จริงๆแล้วนิ้วเราอ่ะมันชินที่เท่าไหร่นะครับ ทีนี้เราก็จะลองดู ยิงหนึ่งนัดนะครับ จะเห็นได้ว่า เราหันไปแล้วมันเลยตลอดเลยนะครับ อย่างนี้แสดงว่า มันไวไป มันไวไปเราก็ไปตั้งให้มันน้อยลงนะครับ น้อยลงขนาดไหนดีอย่างนี้ ลองดูนะครับ เราเราเลื่อนไปแล้วมันไม่ถึงนะครับ อย่างเงี้ย ถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่าช้าไป นะครับ เราก็ไปปรับให้มันเหมาะ ใหม่นะครับ โอเค ผมมาให้สักเก้าสิบแล้วกัน ประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนขาดไปนิดนะครับ ขาดไปก็เพิ่มขึ้นอีกนิดนึง สักประมาณนี้นะครับ โอเค ลองดูคราวนี้นะครับ โอเค อย่างนี้ อย่างนี้ใช้ได้นะครับ อันนี้ก็คือเหมาะกับเราละ โอเค พอตัวนี้ได้แล้วนะครับ เราก็จะไปตั้งแบบ Red Dot ดู Red Dot Holo กับศูนย์เล็งเนี่ย มันจะ มันจะใช้ตัวเดียวกันหมดนะครับ อ่า อย่างเงี้ย มัน ไวๆอย่างเงี้ย น่าจะไวไปแล้วล่ะ ก็มาปรับลดลงนะครับ อ่าลองดูอย่างนี้ อ่ามันก็ ช้าไปนะครับไม่ถึงไม่ถึงไอ้ที่เราอยากยิง อ่าแล้วก็ไปเพิ่ม เป็นสักสี่สิบห้าโอเค มันช้าไปนิดนึง อ่าลองเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ อ่าอีกนิดนึงลองดูปึ๊บปึ๊บโอเค ถ้าเลื่อนไปแล้วมันตรงเป้าเป๊ะอย่างเงี้ยก็แสดงว่าความไวของตัวเนี้ยมันจะเหมาะกับเราแล้วล่ะ ก็ใช้ตัวนั้นไปเลยนะครับ ทีนี้เราก็เปลี่ยนกล้องเป็นคูณสองนะครับ ก็ถอยมาหน่อยแล้วกัน อ่าอันนี้เหมือนจะไวไปนะครับเลื่อนไปแล้วมันเตลิดอย่างนี้แล้วก็ ลดลงอีกนะครับ ลองดูนะครับว่าพอดีหรือยังโอเค ก็พอใช้ได้นะครับอย่างนี้ คูณสองแล้วก็ถือว่า เราจะตั้งประมาณนี้ไป แล้วก็ไปเป็นคูณสี่นะครับ ที่จริงก็ต้องเป้าไกลกว่านี้นะ คูณสี่ก็ถือว่า ก็ได้ดังใจพอสมควรนะครับ อ่าโอเค ก็ปรับเพิ่มสักนิดแล้วกัน นิดเดียวก็มีผลนะครับ อ่าโอเคคูณสี่น่าจะใช้ได้แล้วนะครับ ทีนี้เราไปคูณหกเลย อ่าอย่างนี้ ชัดเจนว่ามันค่อนข้างจะไวไปนะครับแน่นอนแล้วก็ไปปรับลดลงนะครับ อ่ะนี่ก็เหมือนจะช้าไปแล้วก็ไปเพิ่มอีกนิด ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ ตั้งความไวการหมุนนะครับตัวนี้ แปดเอ็กซ์ ก็ทำเหมือนกันนะครับแต่เราจะแต่ว่าเราจะใช้ปืน sniper ทีนี้เราจะมาลองตั้งตัวความเร็วหันจอเมื่อยิงนะครับหรือ เอ ดี เอส ตัวนี้นะครับ ก็ลองดูว่า ถ้ายิงแล้วมันเป็นกลุ่มก็โอเค นะครับ แล้วก็ลองยิงที่สิบเมตรนี้ดูเลยนะครับ โอเค ถ้าถ้ายิงแล้วรู้สึกว่า เรากดลงต่ำไปอย่างเงี้ยก็แสดงว่ามันเร็วไปนะครับเราก็ไปปรับ ให้มันช้าลง ตัวนี้นะครับผมจะตั้งให้มันเหลือสักเก้าสิบนิดๆอ่าโอเค แล้วก็ลองยิงอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าประมาณไหนดี อ่าเริ่มอยู่กับที่นะครับแสดงว่าประมาณนี้เหมาะกับผมละ ทีนี้เราก็จะมาดู ว่า red dot หรือ holo นะครับ ชึบอ่าผมใช้ red dot แล้วกัน เท่าไหร่จะเหมาะนะครับก็ลองดูฟืบ อ่าผมก็ไปปรับนะครับ ผมลดลงนิดหน่อยแล้วกันนะครับ ลองยิงใหม่ดูนะครับ โอเค แต่ดีดๆขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็ไปปรับเพิ่มอีกนิดนึง ทีนี้เราลองเป้าเล็กๆดูนะครับเวลายิงให้พยายามเล็งเป้าเล็กๆนะครับ ประมาณนี้ก็น่าจะได้นะครับ แล้วก็มันไม่ดีแล้วตอนนี้ทีนี้ เราก็จะข้ามไปคูณสองนะครับ ตอนนี้ผมลูดมือมาเกือบสุดจอนะครับแสดงว่า มันก็ยังช้าไปนิดนึง ผมก็จะเพิ่มไปที่ ห้าสิบสองเลย นะครับลองดูใหม่นะครับ ก็โอเคนะครับตัวนี้ เพิ่มไปนิดนึง ลองใหม่ครับ ประมาณนี้น่าจะได้นะครับทีนี้เราก็ข้ามไป ตัว ไปหยิบคูณหกมาเลยนะครับ เพราะคูณหกเนี่ยมันก็ได้ทั้งสามทั้งหก ตัวนี้นะครับปรับระยะเป็นสามนะครับ แล้วเราก็ลองดู ครับ อาการอย่างนี้คือเอาไม่อยู่นะครับ สุดจอมาแล้วยังไม่หมดแม็กนะครับ ผมก็ต้องเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ เพิ่มมาเยอะๆเลย สี่สิบเจ็ด ประมาณนี้นะครับ แล้วลองดูว่า ยิงแล้วมัน อยู่กับที่ได้นะครับ โอเค ใกล้เคียงนะครับ โอเคครับ ดีขึ้น คราวนี้ สาม แล้วต่อไป สี่เอ็กซ์ นะครับ อ่า อันนี้ อันนี้เอาไม่อยู่ชัดเจนนะครับ อย่างนี้เอาไม่อยู่ เราก็ไปเพิ่ม เพิ่มเยอะๆเลยครับ ให้เป็นสัก สี่สิบ ไปเลยแล้วกัน พอได้นะครับอย่างนี้ โอเค คราวนี้เราก็จะข้ามไปที่คูณหกนะครับ หยิบคูณหกขึ้นมาใหม่ แล้วเราก็ ปรับไปเป็นหกเท่าเลย เป้าก็จะใหญ่หน่อยนะครับ ลองดู เอาไม่อยู่ครับ เราจะไปเพิ่มนะครับ สักยี่สิบกว่าๆแล้วกัน ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่ามันก็เลยไปนิดหน่อยนะครับ เพิ่มอีกหน่อยหนึ่งแล้วกัน อ่า โอเค ก็ถือว่าเอาอยู่นะครับ ประมาณนี้ ส่วนคูณแปดก็ มันใช้กับ sniper อยู่แล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรมาก ก็ประมาณนี้ก็ใช้ได้เลยสำหรับ ตัวความเร็วหันจอเมื่อยิงนะครับ ทีนี้เราก็จะไปตั้ง gyro กัน ก็ต้องเปิด gyro ก่อนนะครับ gyro นี่คือ แต่ละคนก็จะเอียงโทรศัพท์ไม่เท่ากันนะครับ คือผมเนี่ย จะใช้ gyro ค่อนข้างไว เพราะว่าขี้เกียจเอียงโทรศัพท์เยอะนะครับ ผม ก็จะใช้ประมาณเกือบสองร้อยเลย แต่ว่าก็แล้วแต่คนนะครับ ประมาณนี้นะครับลองตั้งดู ประมาณนี้นะแล้วก็คูณสองนะครับก็ลอง ปึ๊บ คูณสองก็เพิ่มไปอีกหน่อยนะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนไปตั้งคูณสามนะครับคราวนี้ เหมือนเดิมครับก็ปรับระยะ แล้วก็ยิงเลยนะครับ แล้วเราก็ไปตั้งอีกเหมือนเดิมนะครับ คูณสาม โอเคแล้วเราก็ข้ามไปคูณสี่นะครับ คือการตั้งไจโรเนี่ยเวลายิงเราใช้ การเอียงโทรศัพท์เป็นหลักนะครับก็จะไปใช้นิ้วช่วยมาก ครับนั่นก็จะประมาณนี้นะครับ ตั้งไปเรื่อยๆนะครับก็จะ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการตั้งความไว เอาละครับหลังจากที่เราตั้งความไวกันแล้วนะครับคราวนี้เราก็จะมาลอง ในโหมดอาร์เคดนะครับในโหมดสงคราม เราก็จะไปเล่นที่โหมดคนเดียวนี่นะครับ เพื่อนจะได้ไม่ต้องมาแบกเรานะ ลองดูว่าที่เราตั้งไว้มันจะเหมาะสมกับเราหรือเปล่านะครับ โอเคครับมาแล้ว ถ้าเราเล็งแล้วมันค่อนค่อนข้างเป๊ะก็โอเคนะครับ อย่างนี้นะครับใช้ได้ คือถ้า เราปรับพอดีกับเราเราก็เหมือนจะยิงคมขึ้นนะครับ โดนเหมือนกันนะครับ อ่ะห้าคิวละ อ๋อ นี่ เขายิงอะไรไม่รู้นะครับ ยิงผมอยู่นะ อ๋อ อยู่โน่นทางโน้น ได้ยินเสียงเท้านะครับ แต่อยู่ไหนไม่รู้ นู่นไง โดนสอยกลางอากาศซะงั้น โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการตั้งความเร็วปุ่มนะครับ การตั้งความไวการ หันหน้าจอนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับ PUHCG Channel นะครับ ขอบคุณมากๆครับผม